สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ มารวย ดอทคอม นะคะ ช่องมารวย ดอทคอม จะพามาเอาอันขอหวยจากพญาบึ้งนะคะ ขอโชคขอลาภค่ะ มื้อนี้กับวันที่สามสิบละ มื้อนี้วันที่หนึ่งค่ะ ทีนี้มาขอ ขอหวยจากอันพญาบึ้งกันค่ะ ทีนี้ขึ้นสิบห้าค่ำนะคะมื้อนี้เดือนหนึ่งอ่ะสัน เพราะว่ามันสิตรงมันจะอัน แม่นเนาะสันสิบห้าค่ำนี่ นะคะโฮเบิ้ง ใหญ่ขนาดเลย ใหญ่มาก ดูนะ ใหญ่ใหญ่ ทีนี้ก็ว่าจะมาเอาอัน คันหา คันหามาขอแต่หาเอาสองสุดนะคะ เพื่อเป็นเลขเป่านะ อัน ยังหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งถึงศูนย์ หนึ่งชุด วันนี้ก็หนึ่งถึงสิบอีก ก็หนึ่งชุดอีก หนึ่งถึงศูนย์นะ จากหนึ่งถึง เก้าแล้วก็ศูนย์นะอย่างละ เอาสองชุดมานี่เพื่อเป็นเลขเป่าเนาะ ถ้าเพิ่นเอาขึ้นมาให้เป็นเลขเป่า ขอสองตัวก่อนค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง วันจันทร์ค่ะ เพื่อจะได้เลข ตัวดี เอาตัวอันที่ออกด้วยค่ะให้ เอาตัวที่ออก เอาตัวชัดๆค่ะ ตัวที่ออกรางวัลที่หนึ่งค่ะ เอาตัวรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ โหชัดขนาดเลย งูใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย เพราะว่ามันสิฮอตไข่ผู้ใดแม่ไข่ เขาเขาห้างเขาดวงเนาะ แต่งขันหาผู้ได้มา เอาสองสุด เอายายอะไรวะ ใช้ผู้เว้าเป็นนะผู้เคยขอนะ ชุดที่หนึ่ง อันนั้นชุดที่หนึ่งอันหนึ่งถึงสิบ นี่ชุดที่สอง อืมพี่เดตัวนี้พี่เดเลยยังใบหนึ่งไหมยาย
ใส่
พี่เด หันมาเคลียร์ลงวะ
เออมันก็
สองสุดเลยพอดี
ลงให้
สองสุดเลยพอ
มันคุ้งเลย
ฮะ
ลงให้มันคุ้งก้นเลย
เอาลงไปฮอดโค้งคนละติ
เออ
ฮอดฮอดไตพอวะ
ลงให้คนแดง
แต่เฮาเฮาบ่ได้จุดธูปไปนะ กะยาติ
อย่าเลย
เฮาเพิ่นสิหายเพิ่นหายเลยติ
อืมมันจะหายเลย
ถ้าเบิ่งดูสิคนตัวใดขึ้นมาให้
ตัวนี้คือเขี่ยบ่ลง
หึ
ตัวนั้นคือเขี่ยบ่ลง
สิคนขึ้นใดขึ้นมาให้ติ พุ่นน่ะโอ้จนเต็มหูเลยพุ่น
ไปเอานี่บาดนี้มึงไปมึงไปนั่งอยู่
หึ อะไร
มึงไปนั่งอยู่ ไปนั่งอยู่ว่าเขียนไปหุ่น
ยายเพิ่นมีเคล็ดลับเพิ่นเอ็ดนะ มีเคล็ดลับของเพิ่นเนี่ย เพราะว่าเพิ่นเคยขอเพิ่นได้นะ ให้ยายเพิ่นขอ ให้ยายเพิ่นเอ็ด แล้วจังไปเบิ่งว่าตัวใดเอาขึ้นมาเพราะว่าเอ็ดกลางคืนน่ะมัน บ่ได้มานะ อยู่ป่าเด้เอ็ดกลางเว้น กลางเว้นก็ตรงคือกันเพิ่นว่าถ้าแม่นสิให้ ให้โชคให้ลาภ มาเจาะมาซ้อมเบิ่งเลย ก็ขอเอาตัวที่ถือที่ได้ ตัวที่ออก ซื้อตัวที่ออกบอกตัวที่ซื้อ ออกตัวที่ซื้อ ซื้อตัวที่ออก บอกตัวที่ออก เก็บขึ้นมาให้ สามตัวตรง ขอบุญบารมีขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ได้เงินได้ทอง เพิ่นว่าแล้วแต่บุญภาวนา แล้วแต่บุญวาสนา ผู้ใดภาวนาด้วยความตั้งใจ ขอด้วยความตั้งใจก็สิได้เพิ่นว่า แล้วก็อันขอพร วันศีล มื้อนี้สิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง ถือศีล ศีลแปดกับศีลห้าเพิ่นว่า ถือศีลแปดกับศีลห้าในวันพระ จะมีโชคมีลาภมีวาสนา มีโชคมีดวง ดวงมาพาไป โชควาสนามาก็จะมีลาภมีผล คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองพะนะ สมความตั้งใจ ขอด้วยความจริงใจ ขอด้วยความตั้งใจ ทีนี้ก็จะมาเจาะเบิ่งว่าจะเอาตัวใดขึ้นมา ก็จะได้ให้อันท่านผู้ชมได้ชมกัน เพราะว่ามื้ออื่นน่ะวันที่หนึ่งธันวาหกสาม หรือว่าเพิ่นว่าอันบาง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 ฮูกะกลางเว้นเพิ่นนอนนะ กลางคืน กลางคืนบ่นอน หรือบางทีนอน ทีนี้พอเอาลงไปหลายเด้ก็คนขึ้นมาคนขึ้นมาเนาะ อันนี้เอาลงไปสองชุด ชุดละสิบใบ เอาลงไปสองชุด ชุดละสิบใบ นี่อีกจักหน่อยจะมาเบิ่งอีก จักหน่อยจะมาเบิ่งกันว่า จะเอาตัวใดขึ้นมาให้พอดีอากาศกะหนาวๆเนาะ อากาศกะเย็นๆ เพราะว่าอยู่ไกลนะ อยู่ไกล ไกลบ้านก็เลยมาเอากลางคืน กลางคืนบ่ได้มาเอา มาเอากลางเว้น ถ้าเพิ่นสิให้กลางเว้นเพิ่นก็ให้เพิ่นว่า ที่จริงนะเคยเอาตอน ตอนเที่ยง แต่เมื่อกี้นี่เอาประมาณเก้าโมง เก้าโมงห้าสิบเก้านี่แหละ ตอนเอ็ดนะ เก้าโมงห้าสิบเก้านาที วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง รออีกสักพัก เผื่อได้ ขึ้นมาให้ รออีกสักแป๊บ หูใหญ่ๆเลยนะ รูใหญ่ รูใหญ่มาก ส่องเห็นฮอดกระดาษก็ได้ เมื่อกี้นี้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาไว้ถ้าเบิ่งคลิปสองนะคะ แล้วมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ตัวใด รอค่ะ ถ่าจังหวะก่อนค่ะ รอโอกาสที่จะเอาขึ้นมาให้เบิ่ง รอต่อไป เพื่อสิได้กับผู้ใดค่ะ เที่ยงพุ่นละ ถ้าแม่เพิ่นเอาให้ ตรงๆกันเลย ตอนเที่ยง ที่จริงนะต้องมาเอายามมื้อแลง แต่ทีนี้นะ ขึ้นสิบห้าค่ำนะ เดือนหนึ่งเลย วันพระดิ ทีนี้ก็ ทีมงานมากับบ่หลายนะ ก็เลยบ่ได้เอากลางคืน ก็เลยมาเอากลางเว้น เอาไว้ให้ คลิปต่อไปเนาะค่ะ ติดตามค่ะ ติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้ตัวใดเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งธันวาหกสามค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะคะ รอคลิปสองนะคะ รักทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า